ทางด้านของปภและธนาคารออมสินได้โอนเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้แล้วกว่า หนึ่ง ล้านครัวเรือนค่ะ เป็นเงินกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาท แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภรายงานความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อย่างที่เรารู้กัน นั่นก็คือเอ่อพื้นที่ที่เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ครัวเรือนละเก้าพัน
อืม
บาท ซึ่งปัจจุบันหมายถึงเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะปภแล้วก็ธนาคารออมสินนะคะ ได้โอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้ว สิบเอ็ด ครั้งใน เก้า จังหวัดภาคใต้ ประกอบด้วยมีสงขลา ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สตูล และสุราษฎร์ธานี จำนวนกว่า หนึ่ง ล้านครัวเรือนค่ะ รวมเป็นเงินกว่า เก้าพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท แต่ว่ามีการโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน เนื่องจากว่าบัญชีไม่ปกติ แล้วก็อยู่ระหว่างการรอการปรับปรุงข้อมูลคืออยากจะขอให้ประชาชนนะคะนะตอนนี้นะที่โอนเงินไม่สำเร็จนะคะ
ค่ะ
ขอให้ประชาชนที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยติดต่อธนาคารใดก็ได้ แล้วนะณตอนนี้เพื่อเป็นการผูกบัญชีโดยเร็วเลยจะได้ได้เงินกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อได้รับการเยียวยาให้เป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ